ท่านเทวดามาแล้วเทวดามาโปรดวิญญาณโปรดมนุษย์โปรดสรรพสัตว์แล้ว สาธุท่านเทวดาจงเจริญ เทวดาน้อยใหญ่มาแล้ว เทวดาโปรดมนุษย์แล้วเทวดาพร้อมบริวารทีมงานโปรดมนุษย์แล้ว อ้าวเชิญเสวยน้ำชา อาลูก
เราทำไม ถือ
ถือไว้แม่
ถือแล้วพูดเลยไม่ต้องกดอะไร
อืม ขายังเจ็บ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนางทองยอนเปลืองก้านค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
อยากเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ
ไม่ตอนเนี้ยชีวิตมีปัญหาอะไร
ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ เพราะว่ามาทำที่อันสามีส่งวิญญาณแล้ว ก็อยากเกอยาก
สุขสุขภาพไม่ดีเหรอ
ก็
ปัญหาชีวิตแม่มีอะไรไหม
ก็ไม่มีอะค่ะ แต่อยาก
ไม่มีวันนี้แม่สื่อเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องปศุสัตว์ค่ะ
สรรพสัตว์
อ๋อสรรพสัตว์สื่อหะสื่อเรื่องเกี่ยวกับสรรพสัตว์ครับ
ปศุสัตว์
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรใช่ไหม
ตอนนี้ยังมีขาอยู่ค่ะ
อ๋อปวดขาปวดแข้งปวดเนื้อปวดตัว
ค่ะ
ทำเรื่องสรรพสัตว์มา
ก็
เรื่องเกี่ยวกับสรรพสัตว์ใช่ไหม
ก็คงอยากกิโลอย่างนั้นแหละค่ะ
ไม่เคยทำเรื่องกับสัตว์ใช่ไหม
ทำเรื่องเกี่ยวกับสรรพสัตว์ใช่ไหม
เคยทำแมวค่ะ
เคยทำแมวค่ะ
อ่าก็คือเรื่องเคยทำแมว
แมวสองตัวครับ
ค่ะ
ทำแมวตายเลยใช่ไหม
ค่ะ แบบว่า
ค่ะ
รักษาเขา แต่ว่าเลยเขาตายค่ะ
อ่าท่านเทวดามีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ดี มีความสงสัยเรื่องสรรพสัตว์หรือเปล่าเคยทำแมวสองตัวมด ปูปลากุ้งหอยมดปวกรวมสรรพสัตว์อึ่งกบ เขียด
ค่ะ
เคยตีวัวไถนาแต่ไม่ได้ฆ่า
จ้ะ ค่ะ
ที่เจ็บปวดนั่นเกี่ยวกับใครที่ทุกวันนี้แก้ให้ใครไปอยู่
อันที่แก่ไปนี่คือสามีค่ะ ที่อัน
แก้ให้สามีที่เสียไป
แก้ให้สามีส่งไปยัง
ค่ะ ส่งแล้วส่งมาเช้านี่ค่ะ
อ่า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  ตอนนี้จะจบไปยังแก้สามี
ส่งไปเมื่อเช้าครับ
จบ
จบไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ลาไปแล้วก็อยากจะทำเรื่องสรรพสัตว์ต่อเลยท่านเทวดามีกรรมกับสรรพสัตว์หรือเปล่า
ค่ะ
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็เห็นกันนั่นแหละหนอ อันมนุษย์นั่นแหละพอ เบียดเบียนกันหนอแหละท่านเอ๋ย
จะขอชดใช้ใช่ไหม
ค่ะ
ขอชดใช้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว
ตัวเจ้าพร้อมไหมหนา
ค่ะพร้อมค่ะ
ทั้งหมดเลยแหละครับให้จบกันหนาแหละท่านแล
ค่ะ ค่ะ
หกสิบวันท่านเอ๋ย
ใช่
หกสิบ
ทำได้ไหมเลยหนาแมวนั้นหนอเสียใจเลยค่ะน้อยใจด้วยหนาไม่น่าทำกู
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจฆ่า
ค่ะ
แต่
เพราะว่าเขาเป็นรังแคนะคะรังแคเต็มหนาเต็มนี่ก็เลยเอายาไปทาเอายาไป
เอายาไปทาเขาให้กินไปกินไปกินมามันตายไปเลย
จะรักษาแต่กลายไปกลายเป็นฆ่าไปแทน
ค่ะ
อ๋อ นึกว่าตัวเองเป็นหมอ
หลวงตาเอ๋ย หนูอยู่เฉยๆ
ก็ไม่ตายอยู่แล้วใช่ไหม เขาสงสารไง
อ่า
เห็นป่วยเห็นเปื่อยไป เขาก็คิดว่าคงจะเหมือนมนุษย์แหละ ป่วยทายากินยาเหมือนที่มนุษย์กิน
อืม
กินไปกินมาก็
หนูเลยต้องตายหลวงตา
อ่า ทั้งหมดมันมีสามแต่ว่าเองก็ไปรักษาสองจ้ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเขาจะให้ไปเกิดละตายก็ดีละ เป็นแมวก็ไม่ดีนักหนา แมวป่วยด้วย
อืม
มันตายอยู่ดีแหละ
ทีนี้ตัวเองไม่ทานั่นก็ตายเหมือนกันก็
ตายดีเหรอหลวงตา
อืม อืม
ก็แมวป่วยจะมีประโยชน์อะไรล่ะ
อืม
ตายตายเดี๋ยวเข้ามาบวชให้ไปเกิดเลยเป็นคนเลยไปเดี๋ยวจะจบจบมา อ่ะ อยู่กับปัจจุบันดีกว่า เริ่มใหม่ อ้าว ว่ามาเลยจะเอาอะไรบ้าง พวกรวมสรรพสัตว์เลยเป็นตัวแทนเขาทั้งหมดเลย กุ้งหอยปูปลากบเขียดอะไรก็ว่ากันไป
รวมกันหมดนะท่านเอ๋ย
ใช่เลย
หกสิบวันเลยนั่นแหละ
ต้องการอะไรอีก
ข้าวปลาอาหารแหละท่านเอ๋ยสังฆทานเลยนั่นแหละหนอชุดขาวสามชุดนั่นแหละพอ ยารักษาโรคหนอนั่นแหละเอ๋ย
โอเค ปล่อยสัตว์หรือเปล่า
ไปสัตว์แหละท่านเอ๋ยให้มากเลยหน่อยหนามากกว่าห้าสิบตัวนั่นแหละครับ
เกินห้าสิบตัวทำได้เปล่า
ค่ะ
ทำได้เลย หกสิบวันเริ่มวันไหน
เริ่มตั้งแต่ วันนี้เลยค่ะ
วันนี้เลยเหรอ
ค่ะ
อ่า เริ่มต่อไปเลยอีกหกสิบวัน ข้าวปลาอาหารก็เตรียม ให้พวกสัตว์กิน แล้วก็สังฆทาน สังฆทานกี่ชุด สองชุดพอไหม
ก็ได้แหละท่านแล
สังฆทานสองชุดนะ ชุดขาวสามชุด ยารักษาโรคก็ซื้อมา อ่า ปล่อยสัตว์มากกว่าห้าสิบตัว หกสิบวันจะได้หายเจ็บหายปวดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยจะเบาบางเลยนั่นแหละหนอ
อ่า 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 เป็นว่า ตกลงกันตามนี้ เริ่มงานเลย
ค่ะ
ไปได้ หกสิบวัน